ดีจ้าทุกคนวันนี้แม่น้องปุ้มปุ้มจะพามาทำยำวุ้นเส้นนะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนให้แม่น้องปุ้มปุ้มหาถุงก่อนแป๊บนึง ถุงเพื่อจะ สวม ใส่มือ น้องปุ้มปุ้มหาถุง สวมใส่มือทำนี่ก่อน แป๊บนึง เครื่องเราเตรียมพร้อมเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็นี่ พริก แม่น้องปุ้มปุ้มใส่พริกเอาสากมาเท ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย ผัก เตรียมพร้อม ยำวุ้นเส้น มีถุงมืออยู่นะแต่ ไม่อยากเอามาใช้อ่ะเอาถุง ยางก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราต้องปาดเอามะนาวก่อน นี้เดี๋ยวรอปาดมะนาวก่อนแป๊บนึง เราต้องบีบมะนาวด้วยมะนาวก็ลูกใหญ่ใหญ่ทุกคนแฟนไม่รู้แฟนซื้อมาจากไหนมะนาว ลูกใหญ่มาก ถุงละสิบบาทได้เยอะเลย มะนาวน่าจะตกราคาอีกแล้ว ราคาน่าจะลงอีกแล้วมะนาว นะ บีบมะนาว เดี๋ยวเราเราก็ต้องลองชิมดูก่อนนะทุกคน ถ้าถูกปากเราก็ พอถ้าไม่ถูกปากเราก็ เอาไอ้นี่ใหม่ ปรุงใหม่ปรุงจนถูกปาก น้ำกระเทียมดองใส่ไปเยอะๆน้ำกระเทียมดอง ของเรา ก็ ผงนัว ผงนัวใส่ไป น้ำปลา ใส่ไปเลยค่ะ โอ้ทีนี้เราก็คลุกเข้าให้เข้ากันนะคะ เข้าให้เข้ากันเด้อ เราวันนี้เรามีทั้ง เห็ดเข็มด้วยนะ เห็ดเข็มเห็ดหัวหนูแล้วก็หมูยอ มีสามอย่าง เออมีสองอย่างเอ้ยสามอย่างละเนาะหมูยอแล้วก็เห็ดเข็ม อันนี้คือทำ เผื่อลูกด้วยวันนี้ลูกไปรับจ้างลงมอน เดี๋ยวเขากลับมา ก็มากินพร้อมกันนะคะ ขยำขยำขยำให้เข้ากัน แล้วเราก็ค่อยชิมนะคะ โอ้ น่าแซ่บมากทุกคนเอ้ย กินกับแม่น้องปุ้มปุ้มเด้อ ไลฟ์สด ตอนเก้าโมงนะคะ เอาพริก เขี่ยพริกออกจากกันก่อนเนาะ เดี๋ยว อืม สูตรใครสูตรมันเด้อทุกคน อยากใส่กุ้งก็ซื้อกุ้งเอานะคะ แล้วแต่ใครเนาะ แล้วแต่ใครชอบกิน เรากินตามมีตามเกิด อืม อืม พอละ ได้ที่แล้วทุกคน แซ่บแล้ว แซ่บแล้วทุกคน มาเด้อ กินแซ่บๆกับแม่น้องปุ้มปุ้ม โอ้ เห็ดแม่น้องปุ้มปุ้มชอบมากเลยนะ เห็ดเข็มทอง ชอบมาก เดี๋ยวตักแบ่งไว้ให้ลูกชาย คน เสร็จแล้วจ้าทุกคน กินกับแม่น้องปุ้มปุ้มนะคะ นี่ ยำวุ้นเส้น กินตอนไลฟ์สดนะคะทุกคน แม่น้องปุ้มปุ้มจะเอามากินตอนไลฟ์สด อันนี้เราจะแบ่งไว้ให้ลูกชายนะคะ เดี๋ยวเขากลับมาจากทำงาน ให้เขาได้กินแบบแซ่บๆ เดี๋ยวเอาเอาไอ้นี่ก่อน เอาอะไรนะ เอาเห็ด เอาหมูยอ เดี๋ยวเขาจะถามหาเห็ดหมูยอ แป๊บหนึ่ง นี่คือแบ่ง แบ่งพูดก่อน <laughs> แบ่งพูดก่อนจะไลฟ์สด เดี๋ยวเดี๋ยวเอาช้อนก่อนแป๊บหนึ่ง มาทุกคน ไปเอาช้อนมาแล้ว ตักเห็ด ตักไอ้นี่ไว้ให้เขา หมูยอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หาก่อน ไว้ให้ลูกชาย อันนี้ไว้ให้ลูกชาย นะ จุดๆไปเลย ลูกชาย นี่ของแม่ ทุกคนคิดว่าแม่น้องปุ้มปุ้มกินหมดไหม รอ รอดูตอนไลฟ์สดนะ ว่าแม่น้องปุ้มปุ้มกินหมดไหมทุกคน เยอะมากเลยนะ ขนาดวุ้นเส้นแค่ห่อเดียวนะ แต่ห่อละสิบเจ็ดบาทนะ เยอะมาก ดู อู้หู มาเด้อ ใครที่ว่างๆก็มากินกับแม่น้องปุ้มปุ้มนะคะ ทำยำวุ้นเส้นเสร็จแล้วก็มาพามาดูบรรยากาศวันพฤหัสนะคะทุกคน วันนี้แดดจ้ามากเลย ดูทุกคน แดดแรงมากแรงแต่เช้าวันนี้ เขาหว่านแหอยู่นะ คนอื่นเขาหว่านแต่ไม่รู้ได้หรือเปล่า แต่เมื่อกี้เห็นเขาได้ปลา นิลตัวหนึ่ง แม่น้องปุ้มปุ้มก็ไม่ได้พาไปดูเนาะ เดี๋ยวจะถึงเวลาแม่น้องปุ้มปุ้มไลฟ์สดแล้ว ผักอะออกไม่ทันแม่น้องปุ้มปุ้มกินเลยทุกคน เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยมาใส่ให้เขาอยู่ เกิดไม่ทันแม่น้องปุ้มปุ้มกินเลย ผักดกกันจอง อันนี้ก็ตักไปให้ปลาด้วย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะตักไปให้ปลาโอ้ คางคกอยู่ นะคางคกอยู่ในน้ำลงไปแอบอยู่ โอ้ยเนาะ จ้ะ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนน้ำให้เขาเมื่อวานเองนะทุกคน อันนี้คือ น้องกบไอ้นั่น เฮ้ย น้องกบอนุบาลเนี่ย อนุบาล โตช้ามากเลยตรงเนี้ย เมื่อเช้าเออเมื่อวานแม่น้องปุ้มปุ้มเอาหัวอาหารมาน่าจะเอามาช้าทุกคนเอ้ย ตัวใหญ่กำลังกัดกินตัวเล็กอ่ะตัวเล็กน่าจะเป็นตัวผู้นะตัวเล็กๆแบบนั้นผอมๆแบบนั้นอ่ะตัวเมียก็น่าจะเป็นตัวใหญ่อ้วนๆแบบนี้นี่ กัดกินไหมดีนะแม่น้องปุ้มปุ้มเอาไม้ <laughs> กระเทาะปากกระเทาะปากเขาถึงคายออก อู้ทุกคน เนี่ยหัวอาหารก็เยอะแยะนะไม่กินกิน กบต่อ กบต่อกบกินกันน่ะคิดดูอันนี้คืออนุบาล ถึงอยู่บ่ร้อยตัวเนี่ย เขาไม่ เขาไม่ค่อยฟักเนาะมันอยู่ในร่มเนี่ยแม่น้องปุ้มปุ้มเอาไว้ในร่มเนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่เมื่อวานเมื่อวันก่อนแม่น้องปุ้มปุ้มตัดเนี่ยร่ม ทิ่มลงข้างล่าง ไอ้ตรงชายกระสังกระสีทิ่มลงมาข้างล่าง แออ ทิ่มตาแม่น้องปุ้มปุ้มแม่น้องปุ้มปุ้มมาตัดดู โล้นถึงนู่นแล้วโล้นหมดแล้วเหลือแต่ตรงเนี้ยที่ตัดไม่ถึงเพราะว่าอยู่ใต้กระชังกบ ฝั่งนี้ก็ตัดอยู่ข้างบนแล้ว ส่วน ต้นน่ะ กิ่ง ไม้ไผ่เอาไปไว้ตรงนู้นเอาไปไว้เผาอยู่นู่นนะทุกคนนู่นอยู่นู่นและอันเนี้ยก็ยังไม่ได้เอาไปเนี่ย โกยโกยโกยมารองกันไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เอาไปนะคะทุกคนอันนี้คือใบไม้ที่สะสมกันช่วงฝนตกแม่น้องปุ้มปุ้มไม่ได้กวาดมารวมกันกวาดครั้งหนึ่งดูพูนใหญ่มากแม่น้องปุ้มปุ้มว่าจะไม่เอาไปนู่นนะจะเผาตรงนี้แหละขี้เกียจขนไปแล้ว นี่ทุกคนก็จะประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้คือต้นมะยมชีสนะคะทุกคนตอนแรกอะ ต้นไผ่จะมาคุมต้นมะยมชีสไว้หมดเลยแม่น้องปุ้มปุ้มตัดออกหมดแล้ว ตอนนี้เขาก็ น่าจะสบายแล้วไม่มีต้นอะไรมาห่มเขาเนาะทุกคนมะยมชีสนี่กินอร่อยหวานนะทุกคนนะ ต้นไผ่เนี่ย ดีอีกอย่างหนึ่งมีร่มเสียอีกอย่างหนึ่งคือว่าเวลาฝนตกมามันจะตกย้อยย้อยย้อยลงมาหาเราเราต้องตัดตลอด เดี๋ยวเก้าโมงเจอกันนะคะทุกคนแม่น้องปุ้มปุ้มก็พามาดูบรรยากาศแค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะ